นะครับ อาหารสามถ้วยนะครับ อาหารเสริมสามถ้วยของผมนี่ ก็ จะเป็นอาหารหลัก เรียกว่าอาหารเสริมหลักดีกว่านะครับ ที่จะต้องมี ไว้ในกรงตลอดเวลานะครับ มีให้ทุกวัน นะครับ แล้วบางถ้วยก็อาจจะ เปลี่ยนรายอาทิตย์ บางถ้วยอาจจะเปลี่ยนรายวันนะครับ อย่างอย่างอย่างมากก็คือรายสองวันนะครับ คือถ้า เรามีอาหารเสริมให้เขา กินตลอดเวลานะครับ สุขภาพเขาก็ดีนะครับ และการเปลี่ยนการล้างถ้วยบ่อยๆเนี่ย ก็จะช่วยให้ เรา โรงเรือนของเรามีความสะอาดนะครับ อาหารมีความสะอาด นกก็สุขภาพดีไปด้วยนะครับ ก็จะสังเกตว่า ก็ นก ของผมนี่ก็จะดูสุขภาพค่อนข้างดีนะครับ เมื่อไม่ได้ชมนกตัวเองนะครับ ก็ก็ดูดูจากสภาพเอานะครับ อยากให้ลองเอาไปลองใช้กันดูครับ ล้างบ่อยๆ เปลี่ยนบ่อยๆ เหนื่อยหน่อย แต่ว่า นกไม่ตายนะครับ เราต้องชั่งใจดู